Chasing relentlessly, still fight, and I don't know why. If all of this tragedy, why are you?
โอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกแล้วนะครับผมนะ ก็มาทำกันอีกสักคลิปแล้วกันนะก็จริงๆก็ยังไม่อยากทำตอนนี้หรอกตอนที่แบบว่ามันไม่สบายอ่ะแล้วเสียงมันเปลี่ยนไปแล้วมันจะแบบว่า จะพูดไม่เป็นคำนะฮะก็ทนทนฟังหน่อยเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำ Anime กันอย่างเช่นเคยนะครับซึ่ง Anime ที่ผมมาจะแนะนำวันนี้นะครับชื่อว่า Eleven Eye นั่นเองนะครับผมถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะแปลว่าดวงตาทั้ง 11 อะไรประมาณนั้นมั้ง นะครับผมเราไปดูส่วนของเรื่องย่อนะซึ่งเรื่องย่อของ Eleven Eye มีเขียนไว้ว่า เกี่ยวกับเด็กหนุ่มนะครับนามว่าคาเครุซัตสึกินะครับซึ่งเขาได้สูญเสียพี่สาวเพียงคนเดียวที่เป็นญาติที่เหลือนะครับไปนะฮะและใช้ชีวิตอยู่อย่างเดียวดายนะฮะแล้ววันหนึ่งเขาได้ตกไปอยู่อีกโลกหนึ่งนะที่มีชื่อว่า Red Night นะคือคำว่า Red Night นะฮะก็แบบว่าที่มิติหนึ่งที่เขาไปตกอยู่ใช่ไหมฮะคือทั้งโลกจะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับผมก็ เป็นอย่างนั้นนะฮะคือไงวะคือเขาได้ตกไปอยู่อีกโลกหนึ่งที่ชื่อว่า Red Night พร้อมกับเพื่อนๆของเขาอีกกี่คนวะเนี่ย6คนมั้งนะถ้าจะให้เดานะมีทั้ง6คนนะก็คือมินาเสะยูกะและคนอื่นอีกนะฮะท้ายที่สุดพวกเขาก็ต้องเอาชีวิตรอดและต่อสู้กับพวกอัศวินสีดำนะครับเพื่อหาวิธีกลับไปยังโลกปัจจุบันที่เขาอยู่นั่นเองนะครับผมเรื่องย่อก็ประมาณนี้นะฮะใครสนใจก็ไปหาดูได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้ด้วยกันครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
There's no guarantee that this will be easy. It's not a miracle you need. Believe me. Yeah, I'm no angel. I'm just.